Y Club Society ครับ เอาเป็นว่า EP นี้นะครับทำมาเพื่อเอาใจสายวายกันนะครับ เพราะไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เราได้เห็นคู่จิ้นที่ประกาศเป็นคู่จริงกันไปแล้ว ที่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่นะครับ แต่ก็ทำให้สายวายอย่างเรามีความสุขตามเขาไปด้วยแล้วนะครับ วันนี้เราเลยมาดูกันว่ามีคู่ไหนบ้าง ที่แฟนคลับเขาไม่ได้แค่ชิป เขาควรจริงกันได้แล้ว ไปตามดูกันครับ ล่าสุดที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือคู่ของยุ่นกับต้นครับ ที่เจ้าตัวไม่รู้ว่าพูดจริงหรือล้อเล่นนะครับ แต่ก็เอาสายวายยิ้มกันไปกับความสุขของพวกเขากันไปแล้ว ที่หนุ่มยุ่นประกาศกลางไลฟ์นะครับว่ามีแฟนแล้วครับ
ผมมีแฟนแล้วครับ ผมมีแฟนแล้วครับ ต้นครับ
อ๋อ เธอคนรู้ใจ
และมายืนยันความจริงกันอีกครั้งต่อหน้าสื่อ เมื่อโดนถามว่าแฟนคือต้นใช่ไหม เจ้าตัวกลับตอบอย่างชัดเจนว่าใช่ ลองไปฟังกันดูอีกครั้งนะครับ
มันเป็นตามสคริปต์อันนี้ก็เลยพูดแบบกลางไลฟ์ไปเลยว่าเออนั่นแหละ
อันนี้มาจากใจเหรอจ๊ะ
จากใจครับจากใจจากใจ
เขาฟินแล้วนะ
คนจะได้ไม่ต้องถามไงเออ
สรุปยุ่นเป็นแฟนต้น
ครับ
สรุปยุ่นเป็นแฟนต้น
ครับ
ชิปแล้วนะ
อันนี้คือเรื่อง
เรื่องจริงเหรออะไรไม่รู้ happy happy โอเค
ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับมีความสุขไปกับพวกเขาด้วยแล้วนะครับ ลองมาดูเม้นต์ของพวกเขาทั้งคู่กันครับ
อยู่กันสองคนมั้ง
มันไม่ขึ้นหรือเปล่า
ต้น คุยอะไรกันอ่ะ คุยอะไรกันอ่ะ
ไม่เจอไม่เจอหลายวันครับ
อ๋อ นี่มาทำอะไรเนี่ยนี่มาทำอะไร
มา มาดูพี่ยุ่นกินข้าว
หรอ
มาดูทุกคน มาหาทุกคน
อ๋อ ยังไงพี่ยุ่นยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย
ยังไงคือ
ยังไงคืออะไรชวนน้องมาเล่นเกมไง
อ๋อ
เดี๋ยวเจอกันครับ
เออ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะพูดแล้วนะต้องกลับ
ขอต้นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมอ่ะ
ผมแล้ว จริงป่ะฮะ แต่วันนี้อยู่นานไม่ได้ครับต้องนัดต้นไว้ครับผม
อย่าให้น้องรอนานไปได้เลย ถ้าน้องถ้านัดน้องไปได้เลย
好想每天都在你左右，让你感受我的温柔。海誓山盟，这种话不需要说，就一个我爱你就足够。
คู่บิวกิ้นพีพีครับ คู่นี้บอกเลยว่าข้ามคำว่าจิ้น ทางนี้ขอยกให้จริงเลยได้ไหม เพราะทุกโมเมนต์ที่เห็นนะครับ มันคือความสุขที่ล้นจากคำว่าจิ้น มันคือความละมุนที่ล้อมรอบไปด้วยความสัมพันธ์ที่สุดจะอธิบาย แฟนคลับเลยยกให้จริงกันไปเลย โดยล่าสุดนะครับโมเมนต์ในงาน meeting ที่เห็นแล้วอิ่มความสุขไปกับพวกเขาจริงๆครับ ลองไปดูโมเมนต์นี้กันครับ
แล้วก็ขอบคุณ พีพี ที่ ถึงแม้จะไม่ได้มาก็ส่งกำลังใจมาแล้วก็คอย support กันอยู่ตลอดนะครับผมก็ อย่างที่บอกว่า ตอนนี้ก็คือช่วงท้ายแบบท้าย
Happy birthday to you.
คู่ไบร์ทวินนะครับ ที่เหล่าแฟนคลับสุด ship กับความน่ารักของพวกเขานะครับ แล้วก็จิ้นกันทุกครั้ง จะสังเกตความหวงของสายตาผู้พี่ที่ค่อนข้างเอ็นดูน้อง และสายตาความเกรี้ยวกราดคนอื่นที่มาใกล้น้องเลยก็ว่าได้ครับ เลยทำให้แฟนคลับอยากให้เปลี่ยนจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงสักที ลองไปดูความน่ารักของพวกเขากันครับ
เด็กมันยั่วเด็กมันยั่วเด็กมันยั่ว
ไหมเขาดุไหม
ดุนะ
หรอ
ดุเขาเขาเขาเป็นคนแบบจริงจัง
แล้วเขาดุน้องไหวไหม
เออไหวไหว
ไหวเออแล้วไหว
เวลาเขาดุเขาดุยังไงเขาเป็นสไตล์ยังไง นิ่ง
ๆเขาจะรุนแรงครับ
อุ้ยตายแล้วดุดันนะ สัตว์ป่า
วันนี้องค์สินมันลง องค์สินมันลง
ไม่ได้อยากเช็ดหรอกอยากอ้อน
พอยังครับ
เอาตรงไหน
เออ
อ๋อ
ช้างช้างช้างอย่ามองอาช้างไว้ตรงคางเออนะ
คู่ซีนุนิว คู่นี้บอกเลยนะครับ หวานกว่านี้ก็น้ำตาลแล้วนะครับ ที่ซีนุนิวไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็ตามนะครับ ตัวแทบจะไม่แยกออกจากกันนะครับ ที่ผู้พี่เอ็นดูทนุถนอมยายน้องตลอดเวลาครับ และยังคงมีเดทออนไลน์ให้เราได้ดูกันด้วยแล้วครับเหล่าแฟนคลับก็ต่างคิดกันแล้วว่า คู่นี้ยกให้เป็นคู่ ship เปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงไปเลยได้ไหม ลองไปดูโมเมนต์น่ารักของพวกเขากันครับ
อันนี้เรียกว่าอยู่ไหมจริงๆอก
บีบเลย
เอาใบใหญ่
ใช่ไงชอบใบใหญ่หนูบอก
อันนี้ใบใหญ่สุดยัง
ก็อยากให้ใบนี้
เหมือนบังคับให้ตอบว่าถูกใจ น้ำเสียงมันต้องตอบว่าถูกใจ
ชอบเท่จะตายเนี่ยเข้ากับชุดวันนี้เลย
ถ้ามีกองต่อถ้าไปดูแลต้องไปดูแลถึงที่เลยนะครับผม
ครับ สู้ๆ
ครับเป็นกำลังใจให้เช่นกัน
คู่หยิ่นวอร์ครับสองความน่ารักที่เวลาอยู่ด้วยกัน ซึ่งคู่นี้ที่แฟนคลับต่างก็ ship ให้อยากได้เขาเป็นคู่จริงกันครับ ดูจากต่างฝ่ายต่างเอ็นดู คนน้องก็ออกจะดูห่วงใยคนพี่ครับ และดูความสนิทสนมที่สะสมกันมานาน มันทำให้เขาทั้งคู่ดูจะเข้าใจกัน และกันมากขึ้นไปทุกทีครับ ลองไปดูโมเมนต์น่ารักของพวกเขากันครับ
คนธรรมชาติแบบที่หลาย ๆ คนที่รับชมอยู่ก็คงรักเขาแบบเดียวกับที่ผมชอบนั่นแหละครับ ความเป็นตัวเขานี่ก็คือสุดยอดคำว่า real นะฮะแล้วก็จริงใจครับ
ความรักสำหรับผมแล้วครับ มันไม่ใช่ความลับไง ถ้าสมมติว่าจะรักอะไรยังไง ก็ไม่ต้องปิด
อยากเจอเหมือนกัน อยากแต่งงานเหมือนกัน อายุก็ปูนนี้แล้ว
คุณเท่าไหร่คุณยี่สิบหกอันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบสองก็ก็โอเคถึงเวลา
เรียนจบ
ใช่ก็เรียนจบก็แต่งงานกันเลยก็จบ ไม่ติด
ก็ดูเป็นไปได้
อ่ะคุณเริ่ม
แต่ก็เป็นฝ่ายผู้ใหญ่ให้ได้
มันต้องใช้เวลาสามคลิปแล้วนะเราอะเอาเป็นว่าขับเลยแล้วกัน แล้วก็ไกลนิดๆแพนเดเมียว
ใครขับ น่ารักจังนะมึง เราโอ้ โอ้ โอ้ สิ่งอะไรครับ
คู่บุ๋นเปรมครับ เอาว่าหวานกันมานานนะครับสำหรับคู่บุ๋นเปรม ที่ต่างกันอ้อนต่างกันแอลครับ ที่ดูกันทีไรแฟนคลับก็ยกกันให้ชิป ยุให้ผู้พี่เตรียมเงินสินสอดไปขอคนน้องกันแล้ว เล่นเอาสายวายอยากให้คู่นี้เป็นคู่จริงกันได้ไหม ลองมาดูโมเมนต์น่ารักของพวกเขากันครับ
คุณเคยชอบผมจริงป่ะ
ชอบก็ได้ ชอบก็ได้
สั่งว่าอะไรนะ
คาราเมลแมคคิอาโต้หวานครึ่งปั๊ม คนสั่งที่ทีม ตุบหรอ
คู่เน็ตเจมส์ครับ คู่นี้แฟนคลับตามส่องกันมานานครับ ที่เห็นผู้พี่ตามเปิดแผนรุก ตามแอลเยน้องตลอดเวลาครับ เอ็นดูความพยายามและความน่ารักของทั้งคู่ ที่ทำให้เหล่าแฟนคลับตามให้ชิป และอยากยกให้จริง ลองไปดูโมเมนต์น่ารักกันนะครับ
ก็ว่าเสียงไม่อยากได้ว่าอยากได้ของแก้มได้ปะ
ไม่ save น้อง
ไม่ผม
อันนี้มันไม่ หยิกเลยอะหยิกหลังอะ
จริงๆ
เก่งหลัง
อยู่บางคืนที่เขาโทรมาหาผมตอนเที่ยงคืนแล้วบอกว่าเจมส์ช่วยด่าพี่สักสักคำหนึ่งหน่อย จริงๆ
เพราะว่านอนไม่หลับ
ใช่แล้วพอด่า
ไม่รู้ว่านอนไม่หลับหรือเพราะว่าคิดถึงก็ไม่รู้
โอเค
ต้องโทรหาพี่ออฟก่อน
ไม่ไหวอะคุณไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหว
ยังไงแล้วก็เป็นเพียงความชิปของเหล่าแฟนคลับนะครับ ให้มีความสุขกันนะครับ อย่าได้มีดราม่าใดๆกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ ว่าในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับ จะเอาเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหน หรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ